รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กว่าจะออกมาเป็นการแสดงโขนที่วิจิตรการตาบนเวทีนั้น นักแสดงทุกคนต้องทุ่มเทอย่างหนัก และยังต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากบุคคลที่อยู่เบื้องหลังอีกมากมายหลายร้อยชีวิตค่ะ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัยพาเราไปพูดคุยกับนักแสดงโขน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ที่จะเปิดการแสดงถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ LIFE VARIETY กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยครับวันนี้ผมพาคุณมาดูเบื้องหลังความงามที่เราเรียกว่าเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงคือโขนนะครับเราจะไปสนทนากับตัวละครที่เป็นตัวหลักๆในการแสดงในครั้งนี้และจะให้คุณเห็นถึงเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นการทำผมการแต่งหน้านะครับการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับกว่าจะออกมางดงามที่ปรากฏอยู่บนฉากการแสดงตามผมมาครับเดี๋ยวเราไปสนทนากับท่านเหล่านั้นด้วยกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ปีนี้เล่นเป็นตัวละครตัวหลักเป็นอะไรครับ
ครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับของโขนมูลนิธิก็รับบทเป็นกุมภกันครับ
กุมภกันก็คือเป็นตัวหลักเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ในตอนนี้กุมภกันทดน้ำเลยครับใช้กุมภกันทั้งหมดกี่ตัวครับ
ถ้าเรามองทั้งหมดในโครงการนี้นะครับ
ครับ
นักแสดงทั้งหมดกุมภกันเนี่ย12ตัวเนี่ยจะแบ่งเป็น3กลุ่ม
อ่าฮะ
กลุ่ม A ก็จะมีทั้งหมดกลุ่มละ4 กลุ่มละ4ตัว
กลุ่มละ เพราะมันทั้งหมด 12ครับผม
ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C กรุ๊ป D กรุ๊ป A ทำอะไรยังไงครับ
คือแต่ละกลุ่มเนี่ยจะสลับกันเล่นเป็นรายสัปดาห์ครับสมมติกลุ่ม
อืม
A เล่นกลุ่ม
ครับ
B C พักไปก่อนแล้วก็สลับกันเล่นอย่างนี้ใช่ครับแต่ละกลุ่มก็จะมีตัว1ตัว2ตัว3ตัว4 ครับ
อืม อืมครับผมครับ ใช้กุมภกันเท่าที่ผมทราบ4ตัว
4ตัวครับก็คือตัวที่ 1เนี่ยจะไปเข้าเฝ้าฉากแรกนะครับเจอทศกัณฐ์แล้วก็มาซ้ำอีกฉากหนึ่งคือทำพิธีทดน้ำ
แบ่งยังไงอะครับอืมครับอืม โอเค โอเค โอเคครับ
ครับส่วนตัว2เนี่ยจะเข้าหานางคันธมารี
ครับ อืมฮึ
ครับส่วนตัว3เนี่ยก็จะใช้พละกำลังมานิดนึงจะเหนื่อยหน่อยก็คือตัวออกกราวตรวจพล
อืมฮึ
ส่วนตัว4เนี่ยคือเหนื่อยสุดเลย <laughs> แล้วก็จะเป็นตัวรบ
อ๋อรบ ตัวรบมาฮะ
ใช่ครับรวมทั้งหมด4ตัวครับ
เขามี4ตัว
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นที่เล่นเป็นกุมภกันเนี่ยมีทั้งคนที่เป็นครู
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นผมใช้คำว่าเป็นนักเรียนนะที่ได้รับผ่านการฝึกมาแล้วสำหรับครูเนี่ยปีก่อนๆเล่นเป็นตัวอื่นๆลองช่วยบอกคุณผู้ชมอีกทีว่าเล่นเป็นตัวอะไรมาบ้างผมเชื่อว่าหลายๆคนจำหน้าได้
ครับเป็นนักเรียนนักศึกษาใช่ครับ ครับ ครับก็สำหรับผมนะครับเรื่องจริงนี่ก็เล่นมาเยอะครับ
ครับ ครับ <laughs> ใช่
<laughs> นานมากตั้งแต่สมัยผมเป็นนักเรียนจนปัจจุบันมาเป็นครูแล้วนะครับก็ถ้าเป็นตัวหลักๆเลยนาคบาทก็เล่นอินทรชิต
ใช่ อ๋อ ครับผมครับอืม อ่าครับ
ครับปีนาคบาทเล่นอินทรชิต
ใช่ครับ
ส่วนตอนสื่อมันคาเนี่ยทศกัณฐ์
อ่าครับผม
ครับปีที่แล้วสะกดทัพกับมายราช
มายราบฮะ
ครับปีนี้ก็กุมภกัน
ปีนี้มากุมภกัน
ใช่ครับ
ผมดูจากการรับบทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นยักษ์มาตลอด ใช่ไหมฮะแสดงว่าคนที่จะมาเล่นโขนได้เนี่ยเขาก็ต้องพูดง่ายๆคือไอตอนฝึกตอนนักเรียนเนี่ยว่ากันไปแต่พอเริ่มเล่นพูดง่ายๆคือเล่นเป็นผมใช้คำว่าเป็นเหมือนกับ อาชีพแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีไหมครับที่วันหนึ่ง ทศกัณฐ์จะไปเป็นพระรามนี่ผมถามดูแบบดูปัญญาอ่อนมากเลยนะครับ
อ๋อมีครับ
มัน อ๋อเลยครับ
ถามได้ครับมีครับคือมันจะเป็นอย่างนี้ครับในศาสตร์นาฏศิลป์ไทยเราเนี่ย
ครับ ครับ
มันสามารถเล่นได้ไม่ใช่เล่นไม่ได้แต่
อืมอืม
บริบทมันอาจจะแบบไม่เนียนเท่ากับวิชาเอกอย่างผมอย่างเงี้ยเลือกวิชาเอกก็คือเรียนตั้งแต่ม.1
อื ม
มาเนี่ยก็จะเป็นโขนยักษ์
ครับ อ๋อเป็นตัวยักษ์มาตลอดโอเค
ฉะนั้นความใช่แต่ด้วยความสรีระสูงเนี่ยถ้าผมไปเล่นลิง
ครับ มันก็ไม่ได้
บางทีมันก็อาจจะไม่สมส่วนแต่ถามว่าทำได้ไหม
ใช่ มันดูเก้งก้างอ่า
ทำได้แต่ไม่ชำนาญเท่ากับเพื่อนเช่นกันถ้ามาไปพระก็ไม่สามารถชำนาญเท่ากับเพื่อนเหมือนกันฉะนั้นก็บริบทที่ใกล้เคียงที่สุดคือต้องเป็นยักษ์
ครับ อืม อืม ครับผม อืมคือตอนเรียนมาเนี่ย
ฉะนั้นถ้าผมใช่ถ้าผมเคยไปเล่นผมก็เคยเล่นพระไปช่วยเพื่อนเล่นเนี่ยเคยได้แต่ถ้าแบบจริงจังเนี่ยไม่ได้แล้ว
อืมครับผมครับครับ อืมคือหมายความความชำนาญ
ใช่
ที่เราฝึกมาใช่ไหมครับโอเค
ถูกครับเพราะว่ามันจะเป็นศาสตร์คนละตัวกันหลักบุคลิกก็จะต่างกันไป
อืมครับ ทีนี้อย่างเนี้ยกุมภกันทดน้ำเนี่ยนะครับ อยากให้ช่วยเล่าความสำคัญของกุมภกันในฉากกุมภกันทดน้ำคืออะไรครับ
ครับ มันก็จะแบ่งเป็น2นัยยะครับคือถ้าคนเขาดูรามเกียรติ์เนี่ยเรื่องจริงมันจะเป็นศึกต่อจากศึกโมฆะศักดิ์
ครับ ครับ ใช่ฮะที่พระลักษณ์โดนหอก
ในปี 56 ถูกชาวโดนหอกครับ
ใช่ใช่
ก็คือเอกลักษณ์เลยในตอนเนี้ยคือแน่นอนอยู่แล้วทุกคนก็ต้องมาดูไฮไลท์ฉากทดน้ำ
ครับ
ซึ่งกุมภกันจะต้องขยายร่างใหญ่ในทางการทำพิธี
อืมครับผม ครับ
แต่คราวนี้ในรอบเนี่ยนะครับใน คุณครูประเมศเนี่ย
ครับ
ได้เล็งเห็นละ
ครับ
มันมีตอนอีกตอนหนึ่งครับ
อืม
เป็นตอนสุดท้ายของศึกกุมภกันซึ่งตอนนี้เป็นตอนไฮไลท์จุดคลายแม็กซ์มันจะอยู่ตรงนี้เพราะว่ากุมภกันเนี่ยไม่เหมือนกับทศกัณฐ์กับอินทรชิต
ครับ ครับ อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเรามองนะยักษ์แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีความดุร้ายด้วยเนี่ยนะแต่ทำไมทุกคนพูดว่ากุมภกันเป็นยักษ์มีคุณธรรม
ครับ อ๋อยักษ์ใจดีใช่ยักษ์ใจดีใช่
ใช่เป็นยักษ์มีคุณธรรมแต่ทำไม ถึงต้องออกศึกเพราะว่าหนึ่งเพื่อพี่ชาย
อืม ใช่
กุมภกันรักพี่ชายมากถูก
เห็นแก่พี่เห็นแก่พี่
สอง เขาไม่รู้ กุมภกันไม่รู้
อ๋อไม่รู้พระราม
ว่าพระรามคือพระนารายณ์อวตารมาจริงๆจนวาระสุดท้ายที่ศรมาปักอกเนี่ยก่อนจะสิ้นใจนะ
อืมอืม ครับ ครับผม ครับ
เห็น
เป็นสี่กรอ๋อครับผม
เป็นสี่กรเลยรู้แล้วว่า น้องพูดถูกเลยทำขอการขอขมา
อืม อืม
ซีนนี้ก็จะเป็นซีนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์อยากให้ทุกคนมาดูแล้วก็จะเป็นการที่พี่ชายสอนน้อง
ครับผมครับผม อ๋อครับผม
มันก็จะเป็นบางประการในการใช้ชีวิตประจำวันว่าเราควรทำยังไงควรอยู่ยังไงเวลาไม่มีพี่เวลาโตมาควรเข้าสังคมยังไงก็เป็นการสอดแทรกพี่สอนน้องแล้วก็สิ้นใจนะอันนี้เป็นศึกหลังของกุมภกันที่ไม่ค่อยได้เห็น
ครับ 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 เป็นพี่สอนน้องอือฮึ ครับผม อืม ในแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยครับมันต้องมีการปรับเปลี่ยนมีการ ดัดแปลงอะไรยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าบางทีเมื่อกี้ผมยังเห็นว่าเนี่ยขนาดเล่นมาตั้งหลายวันนะฮะยังต้องมีการเหมือนกับซ้อมบทให้แม่นขึ้นหรือว่าซ้อมบทให้กระชับขึ้นอะไรประมาณเนี้ครับครับ
ครับ ก็มีครับแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนมากครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทำการบ้านเรื่องจุดเรื่องไฟแล้วก็คิวบางคิวเพราะว่านักแสดงเนี่ยต้องหมุนเวียน
อืม อืม อ๋อครับ อืม อ่า
อย่างตัวเองเนี่ยอย่างที่บาสบอกไปแล้วว่าบางทีเนี่ยกลุ่มประกันชุด
ครับ ครับผมครับ
B เข้ามาเนี่ย
อ่า
ก็ต้องมาซ้อมเพื่อให้เขาชินกับเวที
อ๋อครับ ครับผมครับ
เพราะว่าบางทีบริบทโขนนะครับมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาใส่ศีรษะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่บอร์ดเวย์มันไม่ใช่อะไรที่มาเปิดหน้าฉะนั้น
ใช่ใช่ มันอ่า
การที่ไฟ
ใช่
คือถ้าใส่ครับมันมืดมากข้างในมันมีแค่2 รูฉะนั้นไฟมันส่องมาเนี่ย
ใช่แล้วมันเห็นแค่รูเดียว อ่า
นักแสดงหนึ่งต้องอดทน 2ต้องแบกน้ำหนัก
ครับ ครับ
3ต้องคุมสติ
อืม
4เลยต้องรันบทบาททั้งหมด
ใช่ใช่
มันเกิดขึ้นโดยจิตวิญญาณของนักแสดงทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นการที่มันคลาดเคลื่อนจุดเนี่ย
ครับ
มีเสี่ยงฉะนั้นการที่มันซ้อมเนี่ย
blocking มันจะหายไปอืม
บล็อกชายการบล็อกทุกครั้งหรือจะการปรับเปลี่ยนทุกครั้งเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ไขจุด
อืม ครับ
เพราะว่าทางไฟทางผู้กำกับ
อืม ครับ
ก็จะมีการที่ช่วยเหลือนักแสดงเหมือนกัน
อืมครับครับ
ใช่เพราะว่าถ้าปล่อยให้นักแสดงเนี่ยมันไม่เอื้อให้นักแสดงมันก็จะลำบากใช่ก็จะเป็นการเอื้อกันแล้วก็ดูภาพศิลป์บางอันอาทิเช่นรอบนี้มันอาจจะเห็นอีกมุมนึง
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า
แต่บางมุมมันอาจจะคลาดเคลื่อนบางอันเฮ้ยแต่มุมนี้มันได้เหมือนกันเขาก็อาจจะคลาดเคลื่อนจัดจุดใหม่ใช่
โอเค มีการปรับให้มันออกมาลงตัวที่สุด
เพื่อให้มันลงตัวที่สุด
เมื่อกี้สิ่งหนึ่งที่หลายคนเคยสงสัย อย่างคนที่ใส่ศีรษะไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายๆนะครับหนุมานยักษ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ครอบลงมาเลยเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะคือมันเห็นแค่
ครับ ครับ ครับ
รูเจาะตานิดเดียวนะฮะ
ใช่รู้ตาอย่างเดียวใช่ครับ
มันทำยากมากแล้วทีนี้มีคนถามครับว่า
ครับ
เนี่ยว่าอย่างเวลากุมภกรรณรบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องเคลื่อนไหวอ่ะทำไมศีรษะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันหลุดได้อ่ะใช้วิธีตรึงยังไงครับ
อ๋อเอาเรื่องจริงเนี่ยเขาจะมีเชือกคาบครับเป็นอัตลักษณ์หนึ่งเลยคือเชือกคาบก็คือนักแสดงเนี่ยเขาจะทำเชือกนะครับตรงปากเนี่ยเขาจะเจาะรูไว้เพื่อให้นักแสดงคาบไว้
ครับ อ๋อ ครับผม อืม ครับ ครับ ครับผม อืมฮึก็เหมือนกับตรึง
ใช่เพราะว่าศีรษะแต่ละศีรษะเนี่ยไม่เท่ากันเพราะว่าไม่ได้เป็นของส่วนตัวฉะนั้นเป็นของส่วนกลางฉะนั้นอาจจะมีความกว้างความใหญ่ความลึกไม่เท่ากัน
อืม ใช่ ใช่ใช่ ครับ อืมครับ ครับผม
ฉะนั้นถ้าเราสวมฟองน้ำหรืออะไรด้านหลังเนี่ยการใช้หน้าเยอะไปเนี่ยมันไม่อยู่ก็เลยจำเป็นต้องคาบไว้ตลอดเวลา
ครับ มันก็จะ เพื่อจะตรึงตรงนั้นไว้
ใช่ก็จะมีความยากครับพี่
ครับ ช่วงนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงครับผมขอบคุณครับผมเราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเรากลับมาสนทนากับตัวแสดงตัวอื่นต่อครับ
ครับสวัสดีครับ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะชวนคุณไปสนทนากับตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งนะครับเล่นเป็นกุมภกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อพอสครับ
เล่นโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมากี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งแรกเล่นเป็นตัวอะไรครับ
ครั้งแรกเล่นเป็นเสนายักษ์ครับ
ในบทในตอนไหนฮะ
ในตอนสะกดทัพ
สะกดทัพ
ใช่
พอปีนี้มาเป็นตัวสำคัญเลยนะ
ใช่
ตอนที่เขาคัดเลือกที่จะเลือกพอชมาเล่นเป็นตัวกุมภกันเนี่ย เขาให้ทำยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องมีการคัดเลือกตัวแสดงจริงไหมครับ
ใช่ครับ
เขาให้ทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ครูผู้เชี่ยวชาญก็ให้รำเพลงหน้าพาทย์ต่างๆ
ตามเพลงหน้าพาทย์
ที่เคยเรียนมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
มีบทในการแสดงนิดๆหน่อยๆใช่
บทในการแสดงเล่นเป็นตัวยักษ์
ใช่ครับเป็นตัวยักษ์
เป็นตัวยักษ์ตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สนใจโขนเพราะว่าอะไรครับที่บ้านสนับสนุนหรืออะไรยังไงครับ
เคยดูในทีวีในการแสดงอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจที่อยากเรียนอยากแสดงบ้าง
ครับผม อ๋อ เนื่องจากเราตัวใหญ่เนอะเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่
ครับ
ก็ได้รับบทเป็นยักษ์เลย
เป็นยักษ์เลยตั้งแต่ม
ใช่ไหม ตั้งแต่เริ่มเรียนก็คือครูบอกว่าไปเล่นเป็นยักษ์เลย
ต้นแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มเรียนเป็นยักษ์เลย ใช่
อย่างตอนนี้สมมุติตอนนี้เราเล่นเป็นกุมภกันเดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถจะขึ้นไปเป็นตัว
เป็น
ทศกัณฐ์ได้เป็นยักษ์ชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆได้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ ใช่ ใช่
ทีนี้อ่ะกลับมาถึงการแสดงในครั้งนี้ครับซ้อมตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยฮะจนถึงวันเล่นเนี่ยนะครับ
ตื่นเต้น
ซ้อมวันละกี่ชั่วโมงจำได้ไหมช่วงแรกๆ 2-3 ชั่วโมงทุกวันเลยไหม
ก็ประมาณ2-3ชั่วโมงประมาณครับ ก็ไม่ทุกวันแล้วก็แบบเป็นวัน
แต่ก็ซ้อมอย่างน้อยๆ 2-3 ชั่วโมงโอเค
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้ในการรับบทกุมภกันในครั้งนี้นะครับรับ2ตอนนะครับก็คือยังไม่ต้องรบนะฮะก็เพียงแต่ว่าตอนเข้าเฝ้า
อย่าง เข้าเฝ้าแล้วก็ทำพิธี
นะครับที่กรุงลงกาลงกา
ใช่ อา
กับที่ตอนเข้าไปหานางคันธมารีใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีความยากง่ายต่างกันยังไงครับฉากเข้าเฝ้ากับฉากที่ไปหานางคันธมารี
เออฉากเข้าเฝ้าก็มีความยากตรงที่ว่า เราต้องให้มันสมกับบทบาทที่ว่าเราคุยกับทศกัณฐ์ที่เป็นพี่อะครับก็เลยต้องให้มันดูเป็นธรรมชาติ
อืม อืมอืมอืม อืม
ส่วนเข้าหานางคันธมารีคือต้องมีความอ่อนหวานนิดหนึ่งเพราะว่าคุย
อืมเข้าหาคนรัก
ใช่เข้าหาคนรัก
ใช่ไหมก็เพราะฉะนั้นบทก็จะต่างกัน
ใช่ครับ
เวลาแสดงออกอะตอนโกรธตอนรัก ตอนโมโห ตอนฉุนเฉียว อ่ะสมมติโกรธสุดๆของบทที่ต้องรับลอง acting ให้ดูหนะครับว่าตอนโกรธหนักๆมากๆยังไงขนาดไหนครับเชิญครับ อันนี้คือโกรธมากๆใช่ไหมสุดท้าย น้องอยากจะฝากอะไรถึง คนที่แน่นอนฮะปีนี้ ไม่น่าจะได้ดูแล้วเพราะบัตรหมดแล้ว
อ่า
นะครับเพราะเรามาสัมภาษณ์เนี่ยอีกไม่กี่วันก็ปีการแสดงแล้วจะฝากอะไรถึงคนที่พลาดการแสดงในปีนี้และปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีตอนอะไรซึ่งเรายังไม่ทราบ
ใช่
จะฝากอะไรถึงผู้ชมที่พลาดการแสดงในปีนี้ครับ
ก็อยากฝากถึงคนที่ยังไม่ได้มาดูนะครับก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็อาจจะมีการแสดงอีกีแต่ว่า
ครับ ป หน้ามามีอีกนะครับ
ปีหน้ามีอีกครับก็
หรือไม่งั้นก็ไปหาวิดีโอ
อาจจะมีวิดีโอใช่ครับ
นะครับ มาดูก่อน นะครับผมวันนี้ขอบคุณน้องพอสทางสูงครับขอบคุณครับครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับนักแสดงอีกตัวหนึ่งนะครับเล่นเป็นหนุมานสวัสดีครับ
นี่ครับ
เล่นเป็นหนุมานตอนไหนบ้างครับ
ใช่ครับ เล่นเป็นตอนฉากพับพาครับเป็นแปลงเป็นเหยี่ยว
จากพระพลา แปลงเป็นเหยี่ยวที่จะเป็นเหยี่ยวขาวโอเคครับผมในหนึ่งการแสดงของเนี่ยกลุ่มการทดน้ำเนี่ยใช้หนุมานกี่ตัวครับ
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ใช้ทั้งหมดห้าตัวครับ
5 ตัว
เป็นแบ่งเป็นภาคพื้น4คนแล้วก็ตัวลอก1คน
ครับ ตัวรอดก็คือที่ต้องโหนโจรทะยานใช่ไหมครับโอเคจุดเด่นของหนุมานเนี่ยต้องคล่องแคล่วว่องไว
ใช่ที่เหาะ ใช่
ตีลังกาลบลุกอะไรกันวุ่นวายไปหมดเนี่ย
ใช่ใช่
ฝึกนานไหม
ก็ ถ้าตั้งแต่เริ่มเรียนก็นานนานอยู่ครับใช้เวลาหลายปีอยู่แต่ว่า
อืม
ก็ครูเขาก็จะดูศักยภาพครับว่าโอเคไหมถึงไหมแล้วก็เลือกเข้ามาเล่น
อืม อืม ตอนนี้ที่น้องเรียนอยู่คืออยู่ในชั้น
ผมอยู่ระดับปริญญาตรีปีที่1ครับ
ระดับ ปริญญาตรีปีที่หนึ่งที่
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
บัณฑิตพัฒนาโอเคครับแสดงว่าเรียนนาฏศิลป์มาตั้งแต่ตอนสมัย
ผมเรียนตั้งแต่
มัธยมเลยไหม
เรียนตั้งแต่ประถมครับประมาณประถม5มป5
อ๋อเหรอครับคือจบป.5
ใช่
แล้วก็เข้าที่นาฏศิลป์เลย
ใช่ ใช่ครับ
การที่จะเล่นเป็นหนุมานได้เนี่ยแสดงว่าเราต้องฝึกอยู่กับบทหนุมานหนุมานมาตลอดหรือว่าตอนแรกๆฝึกบทอะไรมาก่อนครับ
ก็จะฝึกตั้งแต่พื้นฐานครับ
อืมครับ
แม่ท่าเอยอะไรเอยเป็นแล้วก็ไล่
ท่า อ่า
step ไปเรื่อยๆเป็นตั้งแต่เขนเสนา
ครับผม แสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ปีที่2ครับ
ปีนี้ปีที่สองปีก่อนนั้นเล่นเรื่องตอนไหนครับ
ครับ สะกดทับครับปีที่แล้ว
สะกดทัพเล่นเป็นอะไรเอ่ย
ยุงรอกครับ
อ๋อยุงตัวเท่าแม่ไก่ที่บินไปบินมาใช่ไหมที่จะมากัดหนุมานอะไรจะมันใช่ไหม
ใช่ยุงแม่ไก่ ใช่ ใช่ครับใช่
มาอ๋อปีนี้มาเป็นหนุมานเลย
ครับ
ตอนที่ไป casting คุณครูให้แสดงอะไรยังไงบ้างครับ
แม่ท่าครับแล้วก็เพลงหน้าพาทย์แล้วก็จะเป็น
อืม อืม
ลำใช้บท
ลักษณะของคนที่เล่นเป็นหนุมานเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมสังเกตนะจะไม่ใช่คนสูงโปร่งมากใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จะดูค่อนข้างสันทัด จะดูค่อนข้างแบบพูดง่ายๆคือไม่เล็กเกินไปแต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปอย่างนั้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ อยู่ในระดับกลางๆถ้าสูงไปมันก็จะไม่เหมาะ
อืม อืมใช่ไหมเพราะเวลาเคลื่อนไหวเวลาตีลังกาอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืมครับฝากถึงคนรุ่นใหม่ ที่ตอนนี้มีเด็กรุ่นใหม่สนใจกระแสเรื่องโขน มากนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่เรามีการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมาประมาณเกือบ20 ปีแล้ว
ก็อยากให้เข้ามาดูเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับมันจะได้ไม่สูญหายไปจากประเทศของเรานะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนก็มีวิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ12แห่งทั่วประเทศเปิดรับอยู่นะครับตอนนี้
ต้องขอบคุณหนุมานตัวนี้ครับผมขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับและนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับซึ่งแสดงเป็นหนุมานนะครับหนุมานในกุมภกรรณทดน้ำเนี่ยมีทั้งหมด5ตัวอยู่บน ง่ายๆคืออยู่บนที่ไม่ได้ขึ้นลอกอ่ะ4แล้วขึ้นลอกอ่ะ อีกหนึ่งแต่นี่คือหนึ่งในจำนวนหนุมานครับคุณคมกฤษเล่นเป็นหนุมานตอนไหนครับ
ตอนที่เป็นตัวหุ่นรบเสร็จครับแล้วพุ่งออกมา
โอเคหลังจากคือเป็นหุ่นยักษ์2ตัว
ใช่ครับ
ระหว่างกุมภกรรณกับหนุมานยักษ์ใหญ่รบกันเสร็จแล้วก็พุ่งออกมาแล้วเวลาส่งบทส่งกันยังไงครับคือจะให้มันดูกลืนที่สุดเนียนที่สุด
ใช่ครับ เอ่อ ใช่มันต้องซ้อมครับขยันซ้อมกันทุกคนแล้วก็ต้องสามารถเล่นแทนกันได้ด้วย
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยในการแสดงครั้งเนี่ย ในการแสดงหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีหนุมาน4ตัว บนเวทีอีกหนึ่งตัวบนรอบแต่หนุมานทั้งหมดในการแสดงจริงๆฮะ มีมากกว่า5ใช่ไหมที่
ครับประมาณ12-13คนครับ
12 13เพื่อเอาไว้บางคนได้พักบางคนได้หยุดบางคนป่วยอะไรก็แล้วแต่ก็มีตัวแทนเขาเรียกตัวแทนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้รูปร่างก็ต้องเข้าเท่ากันนะ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมต้องพอๆแบบดูไม่ต่างกันมากนักใช่ไหมฮะ
ใช่มันต้องเรียงความสูงของตัวพญาทุกตัวด้วยครับ
อ๋อเพื่อจะให้การแสดงมันดูโอเคถ้าสมมติยักษ์ตัวขนาดนี้หนุมานก็ต้องตัวประมาณนี้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องตัวเล็กกว่ายักษ์ครับ
ก็คือ ให้มันกลืนกันให้หมด
ใช่ครับ
เนี่ยการแสดงครั้งเนี่ยเมื่อกี้ผมยังสนใจมากเพราะว่าเวลาจากตัวหนึ่งจะส่งมาอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะส่งมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราซ้อมกันนานแค่ไหนเรา ส่งบทกันนานแค่ไหนครับ
ซ้อมถ้าเริ่มซ้อมรวมกันจริงๆตั้งแต่วันที่21เลยครับเดือนที่แล้วเลยครับ
21ตั้งแต่เดือนตุลา
ใช่ครับ
หมายถึงที่มาเจอกันจริงๆเลยแต่ก่อนหน้านั้นมันมีการคัดเลือกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอคัดเลือกเสร็จแล้วเนี่ยก็จึงจะแจกบทไป
ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยมาเจอกัน
ใช่ครับ
โอเคอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ คนดูเชื่อว่าเนี่ยหนุมานที่คุณเห็นเนี่ยมันคือตัวเดียวกันหมดเลย
ความพร้อมของร่างกายครับแล้วก็
อืม
ความขยันซ้อมแล้วก็
อืม
อยู่ที่ครูฝึกด้วยครับว่าเขาฝึกเรามามันเป็นครูเดียวกันครับ
อืม
มันก็เลยไปทิศทางเดียวกัน
อ๋อคือสำคัญ เพราะฉะนั้นคนฝึกเนี่ยก็จะต้องพูดง่ายๆคือคนฝึกก็มีความสำคัญมากที่จะทำให้การแสดงของเราเนี่ยดูเหมือนตัวเดียวกันโดยที่ไม่มีใครจับได้ว่ามันมี 4ตัวขอบคุณมากเลยครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเบื้องหลังจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าตัวหนุมานมีกี่ตัวนะครับกุมภกรรณมีกี่ตัวเนี่ยนะครับ ผมยืนยันว่าคุณไม่มีทางทราบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับตัวแสดงตัวนะครับน่ารักมากนะครับ เป็นหนุมานซึ่งแปลงเป็นนางกำนันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่อน้องอะไรเอ่ย
ชื่อน้องธีรันปัญญาวิจิตรครับชื่อเล่นชื่อผู้กัน
ผู้กันโอเค ผู้กัน แสดงเป็นตัวอะไร
เป็นหนุมานแปลงครับ
หนุมานแปลงเป็นนางกำนันใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่กับนางคันธมารีใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คนบอกว่าน่ารักมากคือจริงๆนางกำนันเนี่ยมันจะต้องเรียบร้อยใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าเราเป็น
ใช่ครับเป็นผู้หญิง
มาจากหนุมานซึ่งแปลง
ใช่
ลองทำท่านางยุกยิกให้ดูหน่อยสิครับมีคนบอกว่าน่ารักมาก จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่น้อง ฝึกตอนที่เป็นนางกำนันก็จะต้องรำสวยงาม เคลื่อนไหวอ่อนช้อย
ใช่
แล้วเวลามาบวกท่าเป็นลิงเข้ามาเนี่ยทำยังไงอ่ะมันก็ดูมันก็ character มันขัดกันไปกันมา
ใช่ครับต้องคุณครูจะคอยให้คำแนะนำครับว่าเราต้องใช้จังหวะไหนในการที่ต้อง
เราทำยังไงครับ อืม
มีท่าลิงประกอบเพราะว่า
อืม
ในบทเนี่ยเราต้องพยายามไม่ให้นางคันธมารีเห็นว่าเราเป็นหนุมานแปลงมาใช่ครับต้องหลบเกาหลบไม่ให้แบบคนในหมู่นางกำนันใช่ครับ
อืมแปลงมาใช่ไหม ในขบวนใช่ไหมฮะ
ใช่
คือก็เนื่องจากยังไงก็ตามเราเป็นลิงอ่ะมันก็ต้องหลุดอาการคันอาการหัวเราะอาการเริงร่าลิงโรดอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
ตัวแสดงที่เล่นเป็นหนุมานแปลงเป็นนางกำนันเนี่ยมีกี่ตัวครับ
มี2ตัวครับ
สองตัวก็คือสรุปว่าน้องเนี่ยกับอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ต้องผัดกันเล่นผัดกันเล่นตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นรอบๆใช่
เขาเลือกยังไงทำไมถึงได้กลายมาเป็นน้องเพราะว่าจริงๆแล้วคือบทนางกำนันเนี่ยมันก็ ถ้าพูดง่ายๆจะบอกยากก็ยากง่ายก็ง่ายแต่พอมันบวกบทลิงเข้าไปเนี่ยทำไม เพราะอะไรเขา
คุณครูเขาน่าจะดูจากบุคลิกแล้วก็ร่างกายครับว่าเขาอยากจะให้ตัวมีไซซ์ขนาดตัวที่เท่ากับผู้หญิงคนอื่นๆแต่ว่า
อืมฮึ
มีบุคลิกที่สามารถเล่นตัวลิงได้สามารถที่จะแบบว่าแสดงอารมณ์ออกมาให้ทุกคนเห็นได้
อืม อืม ตอนน้องเรียนนาฏศิลป์มีบทเฉพาะตอนเรียนไหมครับว่าโอเคเราจะต้องเป็นนางกำนันเป็นนางพระเป็นตัวพระตัวนางอะไรประมาณนี้น้อง
อ๋อ สาขาที่เรียนตอนนี้อยู่เรียนตัวพระครับ
อ๋อเรียนตัวพระอยู่โอเคก็คือรูปร่างอ่อนแอนอรชรแบบนี้นะเป็นพระได้แต่ที่พอมาบวกเรื่องลิงเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องไปฝึกท่าลิงท่าอะไรเหมือนกันใช่ไหม
เป็นโขนพระใช่ ใช่ ใช่ครับต้องให้ท่านผู้เชี่ยวชาญช่วยดูท่าว่าท่าไหนต้องแบบว่าปรับให้ดูเหมือนตัวลิงมากที่สุดครับต้องฝึกท่าใหม่
ฝึกอยู่นานไหมกว่าจะออกมาน่ารักแบบเนี้ย
ก็สักพักอยู่ครับนานสักพัก
สักพักนึงเลยทีนี้ตอนเล่นเนี่ยตอนเล่นจริงๆเนี่ย เวลาอยู่บนจออยู่บนเวทีเนี่ยนะครับ คนเนี่ยจับตาดูเราเยอะเพราะตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเขาก็รู้ว่าแต่รู้ว่าโอเคหนุมานเนี่ย
ใช่
แปลงตัวมาแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวเราทีนี้เวลาเราทำให้คนรู้ว่าเราเป็นตัวหนุมานแปลงเนี่ยก็คือแสดงอาการคันกระดันกระโดด
ใช่
ยองยังยองยังอะไรประมาณนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันใช้วิธีแทรกเข้าไปคือครูวางบทมาให้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณครูจะให้ดูทั้งบทร้องแล้วก็ทำนองเพลงว่าช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยจังหวะไหน
ที่เราจะแสดงออกว่าเป็น
ใช่ครับ
ให้เป็นตัวจริงของหนุมานที่มันหลุดออกมาสุดท้ายถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อง
ใช่
เวลาน้องเล่นละครเล่นโขนเนี่ยนะครับบทที่โปรดปรานบทที่แบบชอบมากที่สุดคือบทอะไรครับ
น่าจะเป็นตัวพระครับที่เรียนอยู่ใช่
ตัวพระ จะมีอะไรฝากถึงเด็กๆรุ่นใหม่ ที่สนใจ
ก็
นาฏศิลป์ชั้นสูงคือโขนของเราบ้างครับเชิญครับ
ก็อยากให้ น้องๆทุกๆคนนะครับที่สนใจเรื่องของนาฏศิลป์ไทยโขนก็อยากให้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับให้คงอยู่กับประเทศเราต่อไปเพราะว่าเป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นคู่กับวัฒนธรรมไทยเรามากเลยครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผมครับ
ได้ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดที่ผมได้คุยมานะครับตัวแสดงหลากหลายนะครับจริงๆถ้าเราจะคุยทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ3 สัปดาห์นะครับอาจจะคุยทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวตลกคนแต่งตัวคนแต่งหน้าคนอยู่เบื้องหลังการแสดงโขนของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเนี่ยนะครับต้องบอกว่า มีปีละครั้งแต่กว่าจะออกมาเห็นที่คุณเห็นความงดงามแบบนี้นะครับเบื้องหลังมีความทุ่มเทอีกมากมายนะครับวันนี้รายการ LIFE VARIETY ผมเฉลิมชัยแล้วก็ผู้ร่วมรายการทุกท่านนะครับรวมทั้งผู้สนับสนุนรายการนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการนะครับสัปดาห์หน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ได้จริงในสังคมของเรานะครับเพื่อความผาสุกของบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้ต้องลาคุณด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Talk about it. หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
ช่วง Society สัปดาห์นี้นะคะ แวดวงสังคมมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย The New Mu X Be Uncharted สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเมืองไทยยิ้ม มอบทุนการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสประจำปี 2566 โดยร้อยตำรวจโทดร.มนัส โนนุช ประธานสภาสังคมสงเคราะห์เป็นประธาน โดยพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนี เสาวภาพ ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์ร่วมงาน มูลนิธิเมืองไทยยิ้ม มอบทุนการศึกษาให้เด็กๆ โดยผ่านสภาสังคมสงเคราะห์อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2557 ถึงปัจจุบัน รวมเป็นเงิน 4,746,888 บาทถ้วน สำหรับปี 2566 นายโพธิพงษ์ล่ำซำ ประธานกรรมการบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน นางยุพาล่ำซำ ที่ปรึกษามูลนิธิเมืองไทยยิ้ม มอบให้นางพิตราพรบุญยรัตพันธ์ รองประธานกรรมการมูลนิธิ นำเงินจำนวน 400,000 บาท มอบให้สภาสังคมสงเคราะห์ เพื่อมอบให้เด็กและเยาวชนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษา ณ ห้องประชุมชั้น 2 ตึกมหิดล สภาสังคมสงเคราะห์ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของ LIFE VARIETY หมดลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญรวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ